สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Miss.I2 Channel นะคะ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งค่ะ คุณจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆในช่องของเรานะคะ และถ้าหากคุณชอบคลิปเนี่ยฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยค่ะ วันนี้นะคะ Miss.I2 Channel นะคะ จะพาทุกท่านค่ะ ไปไขความลับฉบับเดือนเกิดกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคนที่เกิดในเดือนต่างๆเนี่ยเขามีลักษณะนิสัยอย่างไร รวมถึงตัวคุณเองด้วยค่ะ เราไปดูกันนะคะว่าคุณเกิดเดือนอะไร มีลักษณะนิสัยอย่างไร ไปเริ่มกันเลยค่ะสำหรับคนที่เกิดเดือนมกราคมค่ะ เขาบอกว่าคนที่เกิดในเดือนมกราคมเนี่ยเป็นคนที่มีความซื่อตรงต่อความรู้สึกของตัวเองนะคะ คิดอะไรก็พูดออกไปอย่างนั้นเลยค่ะ เป็นคนที่เปิดเผยจริงใจ มีความตรงไปตรงมานะคะ ไม่ชอบพูดจาอ้อมค้อมค่ะ มีจิตใจที่นักเลงด้วยนะคะ แล้วก็เป็นคนรักใครรักจริงค่ะ หากว่าหัวใจเรียกร้องให้ทำอะไรนะคะ คนที่เกิดในเดือนนี้เนี่ยจะมีความมุ่งมั่น แล้วก็ทำอย่างเต็มที่ค่ะ คุณมักจะชอบการแข่งขันนะคะ ชอบความท้าทายค่ะ มีความทะเยอทะยานนะคะ ให้ความสำคัญกับเรื่องงานมาเป็นอันดับหนึ่งค่ะ คล้ายๆกับคนจะบ้างานนิดนึงนะคะ ชอบสั่งงานค่ะ มีความเจ้ากี้เจ้าการนะคะ จนบางครั้งเนี่ยคนใกล้ตัวเนี่ยรู้สึกอึดอัดได้นะคะ คุณชอบที่จะควบคุมทุกอย่างให้เป็นไปตามที่คุณต้องการค่ะ ถึงจะมีความสบายใจได้นะคะ แต่ว่าลึกๆแล้วนะคะ คนที่เกิดในเดือนนี้เนี่ย คุณมักจะกลัวคนอื่นมองว่าคุณไม่ดีค่ะ คุณเป็นคนที่มีความเมตตานะคะ มีความอบอุ่น มีน้ำใจ ชอบเข้าสังคมค่ะ เพื่อที่จะสร้าง connection ใหม่ๆนะคะ แล้วก็รู้จักการใช้เงินด้วยนะคะ เวลาที่คุณเครียดมากๆเนี่ย คุณมักจะดื่มค่ะ แล้วก็หาของอร่อยๆกินนะคะ หรือว่าช้อปปิ้งค่ะ เพื่อบำบัดความเครียดนะคะ เพื่อให้ตัวเองเนี่ยได้รู้สึกดีขึ้นนั่นเองค่ะ สำหรับคนที่เกิดเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ชาวกุมภาพันธ์เนี่ยค่อนข้างเป็นคนโรแมนติกนะคะ ชอบที่จะใช้ชีวิตเหมือนนิยายคลาสสิกค่ะ คือเอาง่ายๆว่าเป็นคนที่เซอร์ไพรส์เก่ง แล้วก็ชอบการเซอร์ไพรส์ด้วยนะคะ เป็นคนที่หลงใหลในความสัมพันธ์แบบลึกซึ้งกับคนในฝันค่ะ เรียกว่ามีความมโนด้วยนะคะสำหรับคนที่เกิดในเดือนนี้นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะโรแมนติกเนาะแล้วก็ยึดมั่นในเรื่องของความสัมพันธ์กับคนรักค่ะ ชอบอยู่ท่ามกลางเพื่อนฝูงครอบครัวนะคะ ชอบในเสียงดนตรีนะคะ เป็นคนที่มีความโรแมนติกอยู่ในหัวใจอะค่ะ แล้วคุณเนี่ยก็มักจะใช้อารมณ์เป็นตัวขับเคลื่อนในการใช้ชีวิตด้วยนะคะ เรียกว่าเป็นคนที่ฟังเสียงของหัวใจนะคะ มากกว่าสมองค่ะ แล้วก็ใช้อารมณ์ใช้ความรู้สึกในการตัดสินใจทุกอย่างตามสัญชาตญาณนะคะ คุณเนี่ยมีอารมณ์ศิลปินนะคะ บ่อยครั้งนะคะ รู้สึก เหมือนอารมณ์มันจะล้นจนเกินควบคุมอะค่ะ เป็นคนที่ อารมณ์เนี่ยมาก่อนนำมาก่อนเลยนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะอ่อนไหวง่ายนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกกังวลนะคะ หรือหมดความมั่นใจเนี่ย หรือมีเรื่องเครียดๆก็แล้วแต่นะคะ คุณจะชาร์จพลังด้วยการเก็บตัวเงียบๆค่ะ เลือกที่จะจมอยู่กับความทุกข์เพียงลำพังนะคะ จนกว่าคุณจะรู้สึกดีขึ้นนะคะ คุณถึงจะก้าวออกมาเผชิญกับโลกภายนอกอีกครั้งหนึ่งค่ะ พอลึกๆแล้วเนี่ย คุณเป็นคนที่รักความสงบสุขนะคะ บางครั้งเนี่ยก็ชอบที่จะคุยกับตัวเองค่ะ เรียกว่าเป็นคนที่ถ้าหากมีความทุกข์เนี่ยจะไม่ค่อยบอกให้กับใคร หรือว่าคนรอบข้างได้รับรู้นะคะ ชอบที่จะเผชิญกับมันเงียบๆเพียงคนเดียวค่ะ และเมื่อคุณพร้อมนะคะ คุณถึงจะยอมก้าวออกมา กลับมาสู่โลกใบเดิมใบเก่าที่คุณได้อยู่ค่ะ สำหรับคนที่เกิดเดือนมีนาคมค่ะ คนที่เกิดในเดือนนี้นะคะ เป็นคนที่มีความสามารถมากทีเดียวค่ะ แล้วก็ใช้เงินเก่งนะคะ พอๆกับการทำงานมาเพื่อใช้เงินนั่นเองนะคะ คุณเนี่ยเป็นคนที่มักจะสงวนท่าทีนะคะ กับคนแปลกหน้าค่ะ จนเหมือนมีกำแพงบางๆกั้นเอาไว้นะคะ แต่ถ้าหากเป็นเรื่องงานนะคะ คุณชอบที่จะเข้าสังคมค่ะ เพื่อทำความรู้จักกับคนใหม่ๆนะคะ ที่พร้อมจะสนับสนุนคุณ คุณเก่งในเรื่องของการจดจำบันทึกนะคะ แล้วก็ให้คำปรึกษากับคนอื่นๆค่ะ คุณเป็นคนเจ้าคารมนะคะ อารมณ์ในแต่ละวันของคุณเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงมาก แล้วก็ยากเกินคาดเดาค่ะ บางวันเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกมีพลังงานเหลือล้นเลยนะคะ จนคนรอบข้างเนี่ย นึกว่าคุณเนี่ยไปโดนอะไรมานะคะ ถึงได้มีความคึกเบอร์นั้นนะคะ แต่ในบางครั้งนะคะ คุณก็มีจิตใจห่อเหี่ยวนะคะ แบบโดยไม่ทราบสาเหตุอะค่ะ ทำให้คนรอบข้างเนี่ยรู้สึกนอยตามคุณไปตามๆกันเลยนะคะ คุณเป็นคนที่อ่อนไหวค่ะ อารมณ์ขึ้นง่ายนะคะ แต่ว่าเป็นคนมีน้ำใจนะ มีความคิดสร้างสรรค์ค่ะ เวลาที่คุณอารมณ์ไม่ดีเนี่ย คุณมักจะไม่ชอบให้ใครเข้ามายุ่งหรือวุ่นวายนะคะ เรียกว่าอยู่นิ่งๆ ต่างคนต่างอยู่จะดีกว่านะคะ แถมคนที่เกิดในวันนี้เนี่ยยังเป็นคนที่เจ็บแล้วจำด้วยค่ะ ถึงอย่างนั้นนะคะ คุณก็เป็นคนที่แพ้ทางคนที่เอาอกเอาใจค่ะ และปรนนิบัติกับคุณราวกับคุณเป็นคนพิเศษเนี่ย คุณจะใจอ่อนนะคะ แล้วก็พร้อมเปย์ทุกสิ่งทุกอย่างให้เขาเลยทีเดียวค่ะ สำหรับคนที่เกิดในเดือนเมษายนค่ะ คุณเป็นคนที่ชอบใช้ชีวิตท่ามกลางสปอตไลท์นะคะ ชอบที่จะเป็นจุดสนใจของคนรอบข้างนะคะ คนที่เกิดในเดือนนี้เนี่ยรักอิสรภาพค่ะ มีเสน่ห์ดึงดูดใจ เป็นคนใจกว้าง มีน้ำใจกล้าหาญนะคะ จริงใจตรงไปตรงมาค่ะ และที่สำคัญเนี่ยเขาไม่ชอบคนที่เฟกใส่นะคะ หรือว่าพูดจาหวานใส่ แต่ว่าไม่มีความจริงใจเนี่ย คุณจะเกลียดคนประเภทนี้มากที่สุดค่ะ คุณเกลียดการที่จะถูกครอบงำนะคะ หรือว่าตีกรอบทางด้านความคิดค่ะ และคนที่เกิดในเดือนนี้นะคะ ชอบที่จะเป็นที่ปรึกษาให้กับคนอื่นด้วยความเต็มใจค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขารู้สึกอ่อนแอท้อแท้ หรือว่าหมดไฟในการทำงานนะคะ การออกกำลังกายเนี่ยจะช่วยบูสต์พลังงานให้กับคนที่เกิดในเดือนนี้ ทำให้เขามีแรงบันดาลใจค่ะ คนที่เกิดในเดือนนี้เนี่ยชอบที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะ ชอบแบ่งปันประสบการณ์ที่ได้เรียนรู้ให้กับคนรอบข้างด้วยค่ะ คุณมักจะไม่ค่อยใส่ใจในคำวิจารณ์หรือว่าเสียงนกเสียงกาที่มาบั่นทอนจิตใจคุณค่ะ ตรงกันข้ามเลยนะคะ คุณรู้วิธีที่จะรับมือกับความเครียดค่ะ นั่นก็คือการคลีนบ้านให้สะอาดนะคะ หรือการออกกำลังกาย หรือการเก็บของเพื่อไปบริจาคหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ ที่ทำให้คุณรู้สึกคลายเครียด ดูหนังฟังเพลงนะคะ คุณเป็นคนที่กำจัดความเครียดได้เก่งมากค่ะ สำหรับคนที่เกิดในเดือนพฤษภาคมค่ะ คนที่เกิดในเดือนพฤษภาคมเนี่ยมักจะเต็มไปด้วยความหวังแล้วก็พลังงานบวกนะคะ คนเดือนนี้เนี่ยมองโลกในแง่ดีมากค่ะ เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยครีเอทีฟส่วนใหญ่เลยนะคะ มักจะเกิดในเดือนนี้ค่ะ คุณให้เกียรติเพื่อนร่วมงานหัวหน้าแล้วก็ศรัทธาในเรื่องของความรักค่ะ บ่อยครั้งที่คุณต้องเข้าสังคมนะคะ เพื่อพบปะกับผู้คนใหม่ๆ ทำให้คุณชอบที่จะใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางเพื่อนฝูงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีน้ำใจค่ะ คุณชอบที่จะใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะคะ เพื่อหยุดพักเรื่องราวความวุ่นวายต่างๆนะคะ แล้วก็กลับมาสู่ความสงบในจิตใจค่ะ คุณไม่ชอบที่จะรู้สึกอึดอัดหรือว่ากดดันค่ะ คุณต้องการความยืดหยุ่นในการทำงาน เพื่อให้คุณเนี่ยได้ใช้เวลาในการคิดสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆออกมาได้อย่างเต็มที่ค่ะ คนที่เกิดในเดือนนี้เนี่ยเป็นคนที่มีความคิดลึกซึ้งนะคะ ทั้งเรื่องของความรู้สึกการใช้ชีวิตค่ะ และที่สำคัญเนี่ยเขาชอบจินตนาการนะคะ เลยทำให้เป็นคนที่มีจิตใจอ่อนไหวง่ายนิดนึงค่ะ ตกหลุมรักคนง่ายนะคะ แล้วคุณที่เกิดในเดือนนี้เนี่ยก็มักจะหงุดหงิดตัวเองบ่อยๆค่ะ เวลาที่ตัวเองเนี่ยทำอะไรผิดพลาดนะคะ แต่ว่าคนที่เกิดในเดือนพฤษภาคมเนี่ยเป็นคนที่จับโป๊ะคนเก่งมากค่ะ ถ้าหากว่าใครโกหกหรือว่าตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จเนี่ย คุณที่เกิดเดือนนี้นะคะ สามารถจับเท็จได้อย่างแม่นยำค่ะ สำหรับคนที่เกิดในเดือนมิถุนายนค่ะ คนที่เกิดในเดือนมิถุนายนเนี่ยมาพร้อมกับสัญชาตญาณของความเป็นพ่อแม่หรือว่าผู้ปกครองที่ดีนะคะ เพราะว่าคุณเนี่ยเป็นคนค่อนข้างคิดที่เป็นระเบียบเหมือนกันนะ เป็นคนที่ทั้งโรแมนติกแล้วก็ขี้หึงในเวลาเดียวกันค่ะ บางครั้งเนี่ยคุณก็ยึดติดกับอดีตจนมากเกินไปนะคะ ลืมที่จะใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันค่ะ คนที่เกิดในเดือนนี้เนี่ยเป็นผู้ฟังที่ดีนะคะ แล้วก็เป็นนักเล่าที่ยอดเยี่ยมด้วย คนส่วนใหญ่นะคะ จึงรู้สึกไว้วางใจค่ะ แล้วก็สบายใจที่จะเล่าเรื่องส่วนตัวหรือว่าความลับเนี่ยให้คุณฟังค่ะ คนที่เกิดในเดือนนี้เนี่ยมักจะเป็นคู่รักที่วิเศษเลยนะคะ เพราะว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีอารมณ์อ่อนไหวค่ะ ไม่ชอบที่จะนินทานะคะ ไม่ชอบตกเป็นขี้ปากของใครค่ะ คุณเป็นคนเบื่อง่ายแล้วก็เจ็บปวดกับการกระทำของคนอื่นได้ง่ายเหมือนกันนะคะ มีความขี้ระแวงหรือไม่ไว้ใจคนอื่นค่ะ ถึงขั้นพยายามควบคุมหรือตีกรอบความคิดมากเกินไปทำให้พวกเขาอึดอัด ถึงอย่างนั้นนะคะ คุณก็มีคุณสมบัติของการเป็นผู้นำที่ดีค่ะ คุณสามารถที่จะแบ่งเวลาในการทำงาน แล้วก็ใช้ชีวิตส่วนตัวได้อย่างสมดุลค่ะ สำหรับคนที่เกิดในเดือนกรกฎาคมค่ะ คนที่เกิดในเดือนกรกฎาคมเนี่ยเป็นคนที่รักการผจญภัยนะคะ รักอิสระ รักธรรมชาติ มีอารมณ์ขันจริงใจแล้วก็เห็นอกเห็นใจผู้อื่นค่ะ คนที่เกิดในเดือนนี้เนี่ยมักจะสนใจกับปรัชญานะคะ ควบคู่กับจิตวิญญาณ คุณเป็นคนที่มีศักยภาพที่จะเป็นอัจฉริยะในด้านใดด้านหนึ่งค่ะ แต่คุณเนี่ยก็เป็นคนอ่อนไหวแล้วก็เซนซิทีฟมากนะคะ จนมีแนวโน้มที่จะเป็นโรคซึมเศร้าได้ง่ายค่ะ เมื่อคุณรู้สึกผิดหวังก็จะเก็บตัวนะคะ หรือว่าอาจจะกลายเป็นคนรักสันโดษค่ะ คุณเนี่ยเป็นคนที่ชอบพูดจาเสียดสีประชดประชันนะคะ มีพฤติกรรมต่อต้านสังคมบ้างเหมือนกันนะ แล้วก็ชอบเก็บพลังงานที่ลบๆเอาไว้กับตัวเองค่ะ แต่ว่าลึกๆแล้วเนี่ยคุณเป็นคนขี้เหงานะคะ อ่อนไหว แล้วก็แคร์คนอื่นมากกว่าตัวเองค่ะ ทำให้คุณมักจะเจ็บปวดรุนแรงนะคะ เมื่อโดนเพื่อนสนิทหรือว่าคนรักเนี่ยทำร้ายจิตใจค่ะ แต่ว่าคุณก็ไม่อาฆาตแค้นนะคะ แล้วก็เลือกที่จะให้อภัยแบบเงียบๆค่ะ แต่ว่าต่างคนต่างอยู่ไปเลยดีกว่าค่ะ เพราะว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่เจ็บแล้วจำนะคะ ซึ่งยากที่คนคนนั้นเนี่ยจะกู้ความไว้ใจของคุณกลับมาอีกครั้งค่ะ อย่าหวังว่าจะได้คุณคนเดิมกลับคืนมานะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างฝังใจนั่นเองค่ะ คุณชอบที่จะแสวงหาเหตุผลระหว่างอารมณ์จิตวิญญาณแล้วก็ปัญญาค่ะ เพื่อที่จะรับมือกับความอ่อนไหวของตัวคุณนั่นเองค่ะ คุณมักจะหาเหตุผลให้กับการตัดสินใจด้วยอารมณ์ของคุณอยู่เสมอนะคะ คุณเก่งในเรื่องของการไขปริศนาแล้วก็พยายามที่จะแก้ปมต่างๆค่ะ เรียกว่าเป็นคนที่มีความชอบวางแผนนะคะ แล้วก็แก้ไขสิ่งต่างๆรอบตัวรวมไปถึงการใช้ชีวิตด้วยตัวคุณเองค่ะ สำหรับคนที่เกิดเดือนสิงหาคมค่ะ คนที่เกิดในเดือนสิงหาคมเนี่ยเป็นคนขยันมากนะคะ เป็นคนแข็งแรงอดทนบ้างานดื้อรั้นค่ะ รักความท้าทาย แล้วก็ทุ่มเทอย่างหนักเพื่อผลักดันตัวเองไปสู่ความสำเร็จนะคะ และแสวงหาการทำงานอย่างมืออาชีพค่ะ คุณใส่ใจคนรอบข้างอย่างลึกซึ้ง แล้วก็ให้ความสำคัญกับความรักนะคะ ถึงเรื่องการสร้างครอบครัวเหนือสิ่งอื่นใดค่ะ คุณมักจะเห็นข้อดีในตัวทุกคน ซึ่งมันเป็นอันตรายต่อคุณนะคะ คุณอาจจะโดนหักหลังจากความไว้ใจผิดคนค่ะ คุณชอบที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะ แล้วก็มักจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นด้วย คุณเหมาะที่จะเป็นผู้นำที่ดีนะคะ แล้วก็มีจรรยาบรรณในการทำงานด้วย เป็นคนกล้าคิด กล้าตัดสินใจ คิดเร็ว รักอิสระค่ะ แต่ควรระวังความใจร้อน โกรธง่าย ขี้น้อยใจนะคะ เพราะว่ามันจะย้อนกลับมาทำร้ายตัวคุณเองค่ะ คุณชอบที่จะตัดสินใจด้วยตัวเองนะคะ ไม่ชอบรับฟังคำแนะนำหรือว่าข้อเสนอแนะจากใครค่ะ เพราะว่าคุณเนี่ยค่อนข้างเชื่อมั่นในความคิดของคุณเป็นหลักนะคะ แล้วคุณเนี่ยก็เกลียดการโกหกค่ะ มากพอๆกับการที่จะแคร์ภาพลักษณ์ของตนเองในสายตาของผู้อื่นเลยทีเดียวนะคะ สำหรับคนที่เกิดในเดือนกันยายนค่ะ คุณเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่นด้วยความเต็มใจนะคะ แต่กลับไม่ชอบร้องขอความช่วยเหลือจากใครค่ะ จนกว่าคุณจะได้พยายามอย่างเต็มที่ที่สุดแล้วนะคะ คุณเป็นคนที่บ้างานแล้วก็ใส่ใจในเรื่องของรายละเอียดค่ะ มีความรอบคอบ ฉลาด มีเหตุผลนะคะ เป็นที่ไว้ใจของเจ้านายแล้วก็คนรอบข้างค่ะ แต่กลับมีปัญหาสุขภาพจากการทำงานหนักค่ะ เพราะว่าคุณเนี่ยไม่ค่อยรักษาสมดุลระหว่างเรื่องงานกับการใช้ชีวิตค่ะ จึงทำให้มีแนวโน้มที่จะเป็นโรคซึมเศร้า ไมเกรน เครียด แล้วก็นอนไม่หลับนะคะ คุณรักความเป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ ก็เลยกลายเป็นคนที่มีความจู้จี้จุกจิก แล้วก็เจ้าระเบียบในบางเรื่องค่ะ ในเรื่องของความรักเนี่ย คุณเป็นคนที่มีความช่างเลือก แล้วก็ซื่อสัตย์กับความสัมพันธ์นะคะ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ ที่ใครสักคนเนี่ยจะก้าวเข้ามาเป็นคนพิเศษของคุณค่ะ เพราะว่าคุณเนี่ยมักจะเก็บงำความรู้สึกแล้วก็ไม่ค่อยเปิดใจเท่าไหร่นะคะ แต่ชอบที่จะเฝ้ามองอีกฝ่ายเงียบๆค่ะ เพื่อเก็บข้อมูลแล้วก็เรียนรู้ตัวตนของเขาก่อนที่จะเปิดใจนั่นเองค่ะ เพื่อที่คุณจะได้ค้นพบคนที่จะเข้าใจในความเป็นคุณแล้วก็แสวงหาความทรงจำดีๆร่วมกันค่ะสำหรับคนที่เกิดในเดือนตุลาคมค่ะ ตุลาคมเนี่ยมักจะให้ความสำคัญกับเพื่อนคนรักแล้วก็ครอบครัวมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะ คุณชอบที่จะพบปะกับผู้คนใหม่ๆ หรือว่าแลกเปลี่ยนความสนใจกับผู้อื่นค่ะ คุณชอบที่จะได้รับความสนใจแล้วก็เอาใจใส่จากคนรอบข้าง พอๆกับที่มีความรักสวยรักงามนะคะ เป็นคนที่มีเซนส์ในเรื่องของแฟชั่นแล้วก็ศิลปะค่ะ แต่กลับสูญเสียความมั่นใจได้ง่ายนะคะ ถ้าหากว่าโดนวิจารณ์ค่ะ คุณเนี่ยตกหลุมรักง่ายนะคะ แล้วก็ดื่มด่ำหลงไหลในเรื่องของศิลปะวรรณกรรม การเดินทาง ถ้าหากว่าคุณรักใครแล้วมักจะเป็นคนที่ขี้หึงขี้น้อยใจค่ะ คุณจึงต้องการความใส่ใจและการดูแลเอาใจใส่จากคนรักค่ะ หากเป็นเรื่องของการทำงานแล้วเนี่ย คุณเป็นคนที่ใช้ง่ายนะคะ มีความคิดสร้างสรรค์ค่ะ เข้ากับคนอื่นได้ดี ขยันทำงานนะคะ มีความรับผิดชอบและมีอารมณ์ขันค่ะ มีความเป็นคนใจดีแล้วก็ยอมทำทุกอย่างเพื่อเพื่อนค่ะ เรื่องเงินเนี่ยจึงเป็นเรื่องรองถ้าหากต้องแลกกับมิตรภาพนะคะ คนที่เกิดในเดือนนี้เนี่ยมักจะเหมาะกับอาชีพดีไซเนอร์ สไตลิสต์นะคะ ครูนักการเมืองทนายความศิลปิน หรือว่าคนในแวดวงบันเทิงค่ะ คนที่เกิดในเดือนพฤศจิกายนค่ะ คนที่เกิดในเดือนนี้เนี่ยเป็นคนที่มีความลึกลับนะคะ เอาใจใส่และเป็นผู้ให้ที่แท้จริงค่ะ คุณมักจะปกป้องทุกสิ่งนะคะ จนถึงผู้คนที่อยู่ใกล้ตัว แล้วก็มีความหวงแหนความเป็นส่วนตัวอย่างมากนะคะ ในทางตรงกันข้ามค่ะ คุณพร้อมที่จะเข้าสังคม มีคนรู้จักมากมายนะคะ แต่มีเพื่อนสนิทที่รู้ใจแค่ไม่กี่คนเท่านั้นค่ะ คนที่เกิดในเดือนนี้เนี่ยพร้อมที่จะให้คำแนะนำที่ดีด้วยความจริงใจกับคนอื่นนะคะ เป็นคนที่มีอารมณ์ขัน มีความคิดสร้างสรรค์ค่ะ แต่ก็ขี้เบื่อนะคะ ถ้าหากว่าต้องทนฟังเรื่องเดิมๆซ้ำๆซากๆเนี่ย คุณจะไม่ชอบค่ะ คุณไม่ชอบคนที่จู้จี้ขี้บ่นนะคะ แล้วก็ไม่ชอบความรู้สึกขัดสนค่ะ เพราะคุณเป็นคนที่ใช้เงินเก่งนะคะ ใช้เงินเพื่อซื้อความสุขของตัวเองค่ะ แล้วก็ชอบซื้อของขวัญเพื่อเซอร์ไพรส์คนอื่นด้วยนะคะ คุณมักจะมีเซนส์ในการจับโกหกค่ะ แล้วก็มีพลังหยั่งรู้จิตใจผู้อื่นได้อย่างน่าทึ่งทีเดียวค่ะ คุณเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองอยู่เสมอค่ะสำหรับคนที่เกิดในเดือนธันวาคมค่ะสำหรับคนที่เกิดในเดือนธันวาคมค่ะ คนที่เกิดในเดือนนี้เนี่ยมักจะเป็นคนร่าเริงสนุกสนานชอบเข้าสังคมนะคะ ชอบหาของอร่อยๆกินเป็นชีวิตจิตใจค่ะ และมักจะโชคดีกว่าคนอื่นด้วยนะคะ คุณมักจะเปลี่ยนไปด้วยความมีน้ำใจมีเมตตาค่ะ คุณสามารถที่จะให้ความสำคัญกับครอบครัวและคนรักมาเป็นอันดับหนึ่งค่ะ แต่คุณก็ต้องการใช้ชีวิตอย่างอิสระแล้วก็สนุกสนานนะคะ บ่อยครั้งที่คุณมักจะหมกมุ่นกับความสุขส่วนตัวและใช้เวลาไปกับเพื่อนฝูงหรือครอบครัวจนละเลยความรับผิดชอบค่ะ และบางทีเนี่ยก็อาจจะเพิกเฉยต่อหน้าที่การงานนะคะ เพราะว่าคุณเนี่ยต้องการสมาธิแล้วก็อารมณ์ถึงจะทำงานออกมาได้ดีค่ะ แต่ถ้าหากเป็นสิ่งที่คุณชอบหรือว่าเป็นงานที่คุณรักแล้วก็คุณจะทุ่มเทความสามารถเพื่อให้งานออกมาดีที่สุดค่ะ ข้อเสียของคุณก็คือคุณชอบที่จะทำตามใจของตัวเองค่ะ ไม่ยึดติดกฎเกณฑ์หรือว่าทฤษฎีใดๆเลยนะคะ จึงต้องค้นหาความสมดุลระหว่างการทำงานกับความสุขสบายของชีวิตค่ะ เพื่อที่คุณเนี่ยจะได้พัฒนาตัวเองยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับการไขความลับฉบับเดือนเกิด ตรงหรือไม่ตรงยังไงเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปบ้างนะคะ แล้วถ้าหากชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยค่ะ และในวันนี้เนี่ยเราคงต้องไปแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ